สวัสดี สวัสดีทุกคน สวัสดียามเช้า เฮลโล เอ้า สปะเงียบคักแท้สู
มันบ่มีหยัง ล้างจอกอยู่เขากินโอวัลตินบ่ล่ะ
มี เออ ล้างจอกอยู่เขากินโอวัลตินบ่ล้างซะ ซุปเปอร์วิน วินเนอร์ ไผไปไสเบิด
เงียบกริบ
สปะเงียบคักแท้สู หือ อ้าว สมาเงียบคักเงียบแน่แท้
แม่น
ไผมานอนหม้องนั้นน่ะ
ก็หอกเฮาแดดอีนิ่ม ไอ้ปั้น
<laughs> อืม <laughs>
เออมาผูกแขน
<coughs> โดยพี่น้อง
อืมคาเค เอ้า
เข้ามาก็เงียบคักปานหยังท่านผู้ชม
หนึ่งกระซุกนะหิวข่าวเด้
อ้าวผู้เฒ่าพี่จะอย่างก็ในเฮือน
อย่าสิมาเว้า กูหิวกูไปละว่า
เพื่อว่าเขาจะผูกแค่แต่เช้าอ่ะ
กูก็ได้ว่าสิผูกแต่เช้าแต่เซียว คันซั้นกูก็นอนต่อแล้ว
อืมประตูก็ยังปิดกันเลยเสียง เศร้าๆยังบ่ทันเปิดหับแขกดอก
ยังบ่เปิดรับแขก
แม่ปกโด อายืนงามๆเนี่ยอย่ากบขากลายผุนบิดเบือนป่ะนะผม
เออ
เจ้าก็สิไปป่ะเนี่ย
เอาผูกตอนนั้นเหรอ
จักแล้วก็เจ็บแบบ
เก่ากับผูกแขนสำนีเลยเนาะ
อ่ะเพราะว่ายังบ่ทันผูก
สายต้องสิมากินยังเถอะเฮ้ยให้ก็ห้ากันหนึ่งเขา
อ้อ สูสิมาแหบหยังสู
มันจะแดกอะไรล่ะสาย
เพื่อนงานบ่ทันน่ะผูกสวัสดีพี่น้องงานงานบ่ทันผูกแขน
ยังอันนี้ตีนหมูตีนมีพามันมาเต็มอะอย่างเนี่ยนี่
ละลายสองแข็ง
หมายถึงมันละลายรุ่นนี่วะมันมีน้ำเพราะจะมากองไว้ในเดือดนั่นนะ
เดี๋ยวคิดมันติ
อยู่
เรื่องนี้
บ่ซองก็ได้บ่เฒ่าคนบนหมู่บ้านถ้าก็เห็นสิหาคนเขาบ่ทันผูกดอก สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ เฮ็ดจั่งใด
อุตส่าห์ว่าหิวข้าวมานี่ก็หาขนมข้าวสุก
กูก็ว่า จังสิบ่วีฮอดพงผู้ใดสิไปยันบ่ทันแล้วพอยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
มีแม่นเด้
กูตื่นเช้ามามื้อเช้านี้บรรยากาศดีขนาดเลย
เนาะน้ำหมอกปานว่ายามเกี่ยวข้าวน้ำหมอกแห้งๆ
อืมน้ำหมอก อืม
แสงแดดก็แดงแดง
อืม
ข้าวข้อยก็แดงพร้อมสิสุก
เป็นจั่งใดสูบ่มีเหตุการณ์อิหยังแปลกแปลกบ่
บ่เฮ้ย
ฮะ
สำหรับข้อย
สมพักตีนงัวเฮ้ย
อุ้ยกูบ่กิน
เตี้ยงกับบ่อยากให้กับพ่อเฮ้ย
เป็นแนวใดเงียบส สนิท
สำหรับข้อยนอนหลับแล้วคือแจ้งของป้อง มันเมื่อยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้พันได้หยังเลยบ่สู่ลูกหลานกันเนาะ
อืม มีแต่อีแดดว่าอีหยังขอกๆแขกๆสิลุกไปเข้าห้องน้ำก็บ่ลุก
เออ อีแดดน่ะมันได้ยิน
เพิ่นนอนทับหม้องอีแม่เสีย
ฟ้าวแต่ไปนอน
ก็ขอแขกๆ
เออเพิ่นว่าตรวจถ่ายก็บ่เข้าเพิ่นย้าน
ก็บ่ปลุก
กูบ่ได้นอนนะกู บ่อน
ข้อยก็ยังบ่ไปใกล้จ้ะ
พ่ออีพ่ออีแม่เสีย
อืม
วางอีพ่อแฮ่งเต็กแล้วจะเป็นปีข้อยยังบ่เข้าไปเหยียบหม้องเลาเสียน่ะ
ห้องบ่นอนห้องโทรทัศน์นี่ซะก่อนข้าแต่ว่านอนห้อง
อืมเขาก็มีไผเขาก็มีอยู่
เขานอนได้ก็นอน สิเป็นอิสัง
คันผู้ใดควร
แต่สำหรับกูนะกูบ่นอนกูนะ
คันผู้ควรแข็งก็นอนได้มันเป็น
อืม
โอ้ยหิวข้าวบาดนี้
เอาแล้วหาก็นึ่งผักนึ่งข้าวแล้วมัน
เวลาขึ้นไปในเรือนนี่เจ๊ดำหั้นน่ะ บ่อนอั่น บ่อนลุง อั่น ตายหั้นน่ะ กูยังบ่ได้ไปนอนเลยบ่เห็นบ่
อืม
อืม
กูยังหลบหน้าหลบหลังอยู่
เขามาแท้แต่หึงแล้วเนาะ
อีพ่อเสียอยู่เกยอยู่ได้ยาว
อือ
อืม
อยู่เกยหม่องที่ทางขึ้นบันไดนี่เถิงเลยนี่นี่แม่ก็เสียอยู่ในเนาะพ่อเสียอยู่ห้องนี่เลยนี่
อืม
หลายปีก็ได้มันเป็นภาพติดตา
อืม
ก็นั่นแหละอีพ่อน่ะเราจั่งบ่ไปใกล้หม้องเราจั่งบ่ไปนอนหม้องเราอั่นเสียนะอีพ่อน่ะเป็น
อือ
เอาแอร์น่ะเสียอยู่นี่
ภาพติดตา อะ
เสียอยู่ห้อง
จั่งว่าการที่แบบว่าเราเห็นแบบ อั่น คนตายนะ <coughs> คันเจ้า
ผู้เฮ็ด
อั่น จิตบ่แข็งน่ะเจ้าอย่าไปจ้อง
ผู้เห็นผู้เฮ็ดให้ย้านก็ย้าน
อือ
อีแม่เลาบ่ได้เฮ็ดให้ย้านเลาไปแบบบ่ได้ซักได้ดึงเลย
อืม
หากมีแต่ลุงหั้นแหล้วตายแบบทรมานแล้วก็ให้เห็นคักเห็นแหน่ ให้ ให้ ให้เป็นภาพติดตา
อืม
ที่ ที่ หลายคนก็ ที่เห็นก็ไปแบบเงียบเงียบ
อืม
อีแม่เงียบแรง
อือ
เด้นางงามบ่ถ้าไปใช้จนสิเที่ยงคืนแล้วนอนน่ะยังตื่นแต่เช้าอยู่
เมื่อคืนนี้ ไปไสอาว ไปตามทางนั้นบ่ อ๋อ สิผูกแขนอาว หาก็หามักนาวอาวกู
ตายแล้วสิบแปดโมงหาบักนาว
มึงดูสูพู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางโค้งนะสูป้าแรงนะ
โอ้ โอ้ พี่ๆๆเบิ่งเบิ่งอ้าโต
อุ้ยอุ้ยเน่ามึง
สิเข้า
จนอยากให้ จนอยากเข้าเรือนแม่ใหญ่พอ โอ
สิเข้าหาแม่ใหญ่พ่อแม่นบ่
้ยโพดโพ
อะเข้าหากับ
มันระบบผ่อนบ่ยังเลยเนาะสู
เข้าหากับแม่พ่อปุ๊บบ่ได้
อยู่ในหันไหนในทางเขานะเห็นพ่อหนัง
อืม เออ แล้วนั่งหาบ่เดี๋ยวนี้
อืม
คันฆ่าก็สิฆ่าเสาไฟฟ้าเด้อมันจั่งสิฮอดแม่ใหญ่พ่อ
เดี๋ยวแม่เขาอีร้อยน่ะ
มันโพดอหลีอลอแล่นรถ
ป้าแม่ให้น้องมันเย็น
แข้งค่ะสองอัน
ของไอ้บอยค่ะ
ก็บ่มีเหตุการณ์แหล้ว เพราะว่า ก็เลาก็ได้ทำบุญให้เลาแล้วเดะเนาะ
แม่นก็อาจสิแม่นเนาะ
ถ้าสิมีน่ะมันมีตั้งแต่มื้อที่เลาเสีย
ใครเนี่ยมานอนนำคืน
อีนิ่มไอ้ปัน
เนี่ยมาออกเด้
ยามบ่ออกก็นอนนำกัน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้ เขานอนในที่นอน
เราไปใช่ล่ะ
จักเราไป
เย็นเฮือนถาตั้งเออแน่สามคนมานอนนำ
เงียบ
บัดสิเลือแต่แท้ก็เลือแต่มึงกับลูกขนาดยาวบัดสุดท้ายบ่เห็นว่ากูเลือตั้งแต่สี่คนอีทินอีดำกูพอแขกนะเหลือน่ะ
อืม เขาเขาสิไป
แล้วมึงก็หนีบ่ได้นะว่าเอ๋ย
แห้งเย็นเอ้ยบัดนี้นะ
หนีบ่ได้
มึงบ่มีบ่อนหนีไป
อืม
อันนี้มันยังว่ามีนาหนี
ถ้าสิออกนอนอยู่ตูบก็ตูบก็ได้น้อยหนึ่ง
อืม
ก็พากันหมุนไปอยู่
กูยังมีหน้ากูไปอยู่หน้าหนีไปอยู่หน้า
จะเอาไปส่งแล้วเลยบ่
ของไผทางน้อยเนาะ
ของไอ้เตียง
หึ
ของไอ้เตียง
ตัวน้อยน่ะได
อ่ะ
คือจั่งของเรามีใหญ่กว่านี้
จังหวะหรือใหญ่
ตัวหน้าห้องอันน่ะบ่แสงคำบ่
เออหมอหมอเจ้าอันนั้นบ่ได้มีพาบ่เจสาย
บ่เขาอุดทางในมันเสียจักเสียแต่ยามใดจักเสียแต่งานใด
ได้ส่งเขาก็หลายอยู่
โอ้โหเลย ข้าวฟองอัดเอา
ยังบ่ทันได้เตรียมผูกบ่
ถามเพิ่นแต่เช้าบ่เออ
กูน่ะว่ากูสิอั่น
ถามยายเตียงแต่เช้าบ่เออ
กูว่ากูสิอั่น หยุด อั่น จ่ายเงินแล้วเด้อ บัดออกไปเพราะว่าไอ้ติ๊ง เพราะว่าอามาบอกผูกแขนเด้อซั้น น่ะ กูสิเสียเงินอีกแล้ววะ อือ
ให้กูเซาใช้เงินไว้สักพักหนึ่งแล้ว
ให้กูเซาใช้แหน่วะ แถมพัดมื้ออื่นพัดสิได้ไปอีกแหละ โอ๊ย จักแม่นซาดเลียนมือ
หาคุมื้อก็ต้องใช้คุมื้อเงินนั่น
ไม่ไหวไหมทุกคน
คันบ่ คันบ่ซั้นแล้วหามาไว้มันสิเต็มกระสอบคันบ่ใช้
เทิงเฮือนน่ะบ่ได้แม่นห้อมมันบักกว้างๆขึ้นไปมักวินน่ะนอนห้องนี้
เออ
มักคำแหล่นอนห้องพุ
มันมีหยังแหน่บ่เทิงเรือนน่ะบ่
มันสิมีหยังมีแต่แค่เครื่องเขาแล้วก็มีแต่ผ้าห่ม
บ่ได้มีหยัง
ป๊าโอ๊ย
โอ้จะแม่นเพิ่นผ้ามึงดูมึงดูเขาบ่ทันผูก
จักแม่นซาดได้ดำขึลือขึลือไป <laughs>
บ่ได้มีหยังกินข่อยก็หิวอยู่นี่
โอ๊ย
มีหยังกินกินก่อนนี่แต่ละว่า
กู กูอ้างเดะ
เพิ่นเขาบอกให้เราไปเฮ็ดเวียกนำบ่เราจะหาไปมันได้มาอีกแล้วมื้ออื่นก่อนก็สิเมื่อเพิ่นเพิ่นคิดฮอดเรือนเพิ่น
อืมๆ
เอ้าก็ของแนวเอิ้นมาแล้วมาแต่ขุดจิหล่อแล้วก็โดดเรือนมาหาน้องเลยเลยโอ้โห
มันกระปุ่นนะเอาไว้ดีๆเนี่ยเขาว่ามาเก็บง่ายดอก
หม้อน้ำข้าวปุ้นหั้นนะจองก็เสียสามอันขาย
มากับบอกเขาเจ๊ทาง
อีเอื้อยมันว่ามัน อั่น มันแปลกหมู่เด้ออีกจานหนึ่งน่ะ
ก็มันมีแปดโตโตบ่แปลกน่ะเจ็ดโตแปลกน่ะหนึ่งก็เป็น เออโตบ่แปลกน่ะหกโตแปลกน่ะอันหนึ่งเป็นเจ็ดมันสิไปใช้อันหนึ่ง
แปลกแล้วมันบ่หมายแม่นบ่เนาะ
มันสิไปใช้อันหนึ่งว่าหรือว่าว่าหรือว่าแปดอันก็อยู่
กูงึดมันเดะอันนั้นก็ดาย งัวเถิกภาษานี่นะสู
ของปะแบะ
อืม
อีเบิ้ลลูก ลูกสภาพลูกอืม
เออ
มาแต่ไสอีเบิ้น
ลองติ
อืม มันนุ่มนุ่มเดะ
เขาแซ่บ
แม่นหยังอันนี้
ยังถูก
ไป
อ้าโต ปูนข้าวโค้ง
โอ้กูโรสิมานี่อีกได้
อืม
เอ้า
ไปเที่ยวบ่
ถอยหลังเลยบาด
อืม
แล้วสิมาเอา
มาเอาหยัง
โอเคเดี๋ยวบ่ฮู้นำเราคือว่าของเราก็เอามาเบิดแหละ
เอ้า
เอา
เขามาผูกแขนเลย
หัว หมอหมอป้านะเฮ้ย
เสียงรถคือเป็นยังไง
อ้าว
หมอ
มากาโปรด
สรุปแล้วมากลับรถ
หมอหมอหน่วยหนึ่งเตียงนั่นบ่ได้จัง
อันนี้ยังสิพัดอยู่เก็บของแล้ว
เออบ่ได้จังออกไปส่ง บ่ได้พาเอาไป
เก็บของขึ้นนั่นเมียนเหล้าแล้วจังสิพัด
พี่น้องป้องปาย
บ่ทันเอาหมอมาให้ป้าอีกนะหมอประทอนในเตียงหมอตัวต่ำๆของไอ้บอยน่ะยังแต่จานแล้วก็ แนวตัก ทอดปลาเห็นบ่
มาตาทองปลากลับมาติ
แบกไปไหม
เอามา
อ้ำ
เอามาแต่ว่ามันเห็นมันบ่แม่นของข่อยของข่อย
เออ
เวนอยู่เอามา
มันผ่า
อีหลีบ่สู
ใครเอามา
มันหอมได้แต่วิน
จัก
เออโอ้ย
เบาๆอยู่เนาะ
เอาไปแล้วลูกอืม สิไปโรงเรียนอยู่มื้อนี้หรือจังใด
บ่ทันได้ไปแม่บ่ทันได้เตรียมหยังให้เลยเป็นปึ้มเป็นซอ แนวสากแบตโหลดผู้ใดเห็น
ใช่หม้อป้านะ
มือเมียนเฮือน
น่ะ
มันตายแล้วตัวนั้นนั่นมันไปเอามาแต่ไส
บ่ หม้อป้านะเลย
อยู่เตียงตัวในพูนมันต่ำๆหั่นเด้
พามาเลยสัญญา
ตัวเองว่าว่าบ่มีผ้า
บ้าเขาเอาพามันมาบ่แม่นติ
ต่อไปแฮ่งก็เงียบคักแล้ว พออยากหนีออกจากเรือนพู้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย ความรู้สึกน่ะ
แม่บัดเก็บของออกเบิดนี่แฮ่งกะสิเต็กแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
แฮ่งก็อยากหนีออกจากเรือน แต่มันบ่มีบ่อนไป คันมันมีบ่อนไปมันไปแล้วนี่ ว่าหัวนาพู้นแหล้ว คันมัน คันมันมี มีบ่อนอยู่
พ่อใครเป็นคนไปเอาน่ะเงา
บ่ฮู้แล้ว
อีหลีได๋
เอาหยัง
ไปอยู่
หมอ
บ่มีผู้อยู่นำก็ไปยากลูกยากเต้า
แล้วใครเป็นคนไปเอาเออเตี้ยเตี้ย เออ ยัดกูเอาพาให้มึงเลยเนาะ มึงไปเอาหมอมาเห็ดอันนั้นนะก็ขึ้นน่ะสี่โมง ฮะ นั่นพาน้ำตะยาว
อ้าวค่าหมอเจ้าของก็เลือกเอาแล้ว
มันบ่เห็นนี่แล้ว
พี่น้องป้องปาย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้
นั่น มึงดูในในนะ
สบายดี
ยายเขามาเพิ่นมาผูกแขนบ่
หาพาหมอ
หาหมอ
หาไปกิน
จะจองก็ยังเสีย
กินเองบ่
เฮ็ดเองกินเอง
ปลาหมอตัวใดปลาหมอใหญ่
หญ้าจนตายก็ยังว่าเขาเที่ยวกิน <chuckles> เที่ยวกินหญ้าจนตาย
มันเกี่ยวกับยามฝนนำหั้นแหละบอยถ้าแม่นยามแล้งก็บ่ตายปานใด
โอ๊ย เหยียบไปเหยียบมามันก็ตายเบิดคือเก่าหั้นแหละหญ้าน่ะ
แม่นเจ็บแต่ค่าไม้เลยเจ็บน้ำตามา